พัสดุประหลาดถูกส่งมาแต่ว่าปริมาณความรักในชีวิตนี้ของฉันเป็นศูนย์เหรอ ตรงกัน นี่มันตรงกับที่มือถือบอกเลย ถ้าจริงแปลว่าฉันก็จะไม่ได้มีความรักสินะ อา
มารังกรุ๊ปบริษัทที่พระเจ้าสร้างขึ้น สามารถรู้ปริมาณความรักของแต่ละคนได้ มารังเป็นบริษัทที่สร้างเหล่าเซเลบในแวดวงต่างๆ และขยายธุรกิจออกไป มีทั้งธุรกิจแฟชั่น เครื่องสำอางและอื่นๆ
นี่มันลัทธิประหลาดหรือเปล่าเนี่ย
แต่ไม่นานมานี้เราได้พบคนที่มีปริมาณความรักเป็นศูนย์และพบว่ามันเป็นบั๊กถ้าแก้บั๊กไม่ได้ฉันคงต้องกำจัดทิ้ง
ฮะกำจัดฉันเหรอ
ฉันจะให้โอกาสสุดท้ายไปเพิ่มปริมาณความรักซะ
บ้าไปแล้วนี่มันอะไรเนี่ย ทำไมมีน้ำอัดลมอยู่ใน ห้องเก็บของล่ะเฮ้ยโล่งออกไปทีฮะ ไม่นะ ฮะ
เออ
คนนี้ นี่มันผู้ยิ่งใหญ่
โอ้โห ก่อเรื่องใหญ่เลยนะเธอ
มันเกิดอุบัติเหตุตั้งหาก
เธอจะเช็ดด้วยไหม
ทำความสะอาดกับแพ็คโดฮัวสวยชะมัด
ฉันจะถือไว้ให้ เช็ดสิ
ฉันตั้งใจเพิ่มปริมาณความรักถึงแม้ว่าคนนั้นเป็นแฟนเก่า